สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง เรื่องหนึ่งนะครับ ที่ ไม่คิดว่าจะเกิดกับตัวเองนะครับ ผมติดโควิดครับ ครับ ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นนะ ผ่านมาได้หลายซีซั่นมากเลยนะครับ จนเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนแบบ นอนๆอยู่มีอาการว่า เฮ้ยทำไมแอร์มันร้อนจัง ตัวเรามันร้อนๆ ไม่ใช่แบบร้อนแบบตัวร้อนอุณหภูมิไข้สูงนะครับ มันร้อนรุ่มแบบเปิดแอร์เท่าไหร่มันก็ไม่เย็นนะ ครับ ก็เลยตื่นเมื่อคืนนอนประมาณเกือบตี 1นะฮะ ตื่นมาประมาณตี 4:30ก็ มาเช็คดู รู้สึกมันระคายเคืองที่คอเหมือนมันคันยิบๆๆๆที่คอครับแล้วก็ปวดเมื่อยตามตัวนะครับ เจ็บหน้าอกประมาณนี้นะครับ ก็สรุปว่าใช้การ test แบบน้ำลายนะครับ แบบ พูดง่ายๆคือเหมือน ขัดเสลดขึ้นมาแล้วก็เอามาผสมแล้วก็หยอดลงไปครับ แต่เช้าเลยคือแบบเขาบอกตอนเช้าจะได้ผลดีที่สุดนะครับ ปรากฏว่าแจ็คพอตครับผลเป็นบวก นะครับ ตอนนี้กำลังจะขับรถไป ที่โรงพยาบาลนะครับ ตอนแรกไปมาแล้วที่หนึ่งที่สระบุรีนะครับ โรงพยาบาลเอกชนที่หนึ่งที่สระบุรีโอ้โห คนเป็นพันนะครับตรวจโควิด เยอะมากอันตรายมากนะครับทุกคนช่วงนี้นะครับ อยากให้ทุกคนระวังนะครับผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะของโควิดเลยนะครับหนึ่งคือการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับร่างกายเราจะได้แข็งแรงมีภูมิต้านทานที่ดีนะครับ ตัวผมเองผมเป็นโรคที่แบบนอนไม่ค่อยหลับมาประมาณ แบบเป็นเดือนแล้วอะนอนเที่ยงคืนตื่นตี 3นอนเที่ยงคืนตื่นตี 4นอนเที่ยงคืนตื่นตี 5อยู่ประมาณนี้ครับ จนร่างกายมันอ่อนแอมากเลยครับเหนื่อยเหนื่อยมากเลยนะครับแล้วก็พลาดจนได้ นะครับ แต่ก็พลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมกำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับกรุงเทพปากช่องนะครับ ก็ตอนนั้นก็ให้ทางแฟนนะโทรไปเช็คดูเขาบอกว่าโอเคเข้าไปได้เลยไม่มีคนนะครับ ก็จะไปทำการตรวจแล้วก็รักษาที่นั่นนะครับ เขาบอกว่าไม่มีคิวสามารถเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ด้วยปัจจัยที่ว่ามันค่อนข้างแพงมั้งแต่เราก็อยากจะเอ็กซเรย์ปอดแล้วด้วยครับ ก็เลยตัดสินใจไปนะครับกำลังเดินทางไป เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณนะครับ